有人喜，有人愁，就算翻百千风笑悲忧，人愿花百千浪，在我心中起伏够，仍愿花百千浪，在我心中起伏。
แม้วันนี้เธอจะไม่ได้ไปต่อ แต่ภาพในวันนี้ก็ยังคงตรึงตราตรึงใจคนดูตลอดไปครับ
มีอะไรอยากบอกกับโค้ชของเราไหมครับ
ก็ขอบขอบคุณโค้ชมากๆเลยนะคะโค้ชโจอี้บอยเป็นโค้ชที่สุดยอดที่สุดจริงๆคือคือเราปลาบปลื้มแล้วเราก็แบบเราคงไม่มาถึงวันนี้ได้แล้วเราคงไม่ได้อะไรหลายๆอย่างถ้าเราไม่ได้รู้จักกับโค้ชโจอี้บอยนะคะคือพี่สุดยอดจริงๆพี่ทำทุกอย่างให้เราแบบเต็มที่จริงๆวันนี้แบบพี่โจมาตั้งแต่ตั้งแต่สิบโมงเช้าคือไม่จำเป็นต้องมาก็ได้แต่พี่โจมาดูซ้อมให้เราทุกอย่างมาแบบ
ครับ ครับ ครับผม
ทำให้เราทุกอย่างขอบคุณจริงๆค่ะพี่
นะครับ พูดถึงเพื่อน ๆ หน่อยครับ เพื่อน ๆ ในทีมของเรา
เพื่อนๆก็น่ารักมากวันนี้นะคะมากันครบครันนะคะพี่เกลพี่สุเมธพี่เอ่อพี่โอ๊ต
ครับ
คือทุกคนมากันครบใช่ค่ะแล้วก็มีการให้กำลังใจกันตลอดเวลาค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้โฮมาครบเลย ครับผม นะครับ ตอนนี้อยากให้พี่กีต้าร์จากตั้งแต่รอบแรกที่เราก้าวเข้ามาสมัครใน The Voice เสียงจริงตัวจริง
ค่ะ
อยากให้พูดถึง ถึงความรู้สึกเวทีนี้สักนิดหนึ่งครับ
เวทีนี้เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆค่ะเราได้อะไรมากกว่าที่เราคิดมากมันไม่เหมือนการประกวดร้องเพลงทั่วๆไปมันให้ประสบการณ์ให้ attitude ให้ทัศนคติดีๆกับเราทำให้เรารู้ว่าการที่เราจะทำงานในวงการนี้การที่เราจะเป็นศิลปินที่ดีได้เราต้องทำอะไรบ้างเราต้องคิดถึงอะไรบ้าง
ครับผม ครับอยู่กับครอบครัวของพี่กีต้าร์นั่นเองนะครับ สวัสดีครับป๊าป๊ามามาโอ้โหวันนี้แต่งตัวเต็มยศมากเลยนะครับผมนะครับ
มาให้กำลังใจลูกสาวค่ะ
ครับ
ก็เราเคารพในคำตัดสินของผู้ชมและก็โค้ชนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เข้ามาถึงรอบนี้ก็นับว่าเป็นที่น่าพอใจแล้ว
ครับผมนะ
ค่ะยินดีกับผู้เข้ารอบด้วย
นะนะอ่ะป๊าป๊าหน่อยครับ
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ ก็ดีใจครับ
ครับ
ดีใจมาก
นี่เยี่ยมมากเลยทีเดียวนี่ป๊าแต่งตัวตั้งแต่ตีห้านะครับผม
อย่าง ครับ
โหเท่มากเลยทีเดียวเจ้าอ่ะทางด้านนี้นี่น้องชาย
ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะน้องชาย
ครับ
นะครับ
โหวตจน
ยอดวงเงินเกินนะครับ
จริงป่ะ
เกินไปสามเดือนได้ครับ
เดี๋ยวไปเก็บตังค์เดี๋ยวไปเก็บตังค์ที่พี่กีตาร์เลยทีเดียวนะอ่ะอีกหนึ่งหนุ่มรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ ถูกต้อง
ครับก็
เอ่ย
ก็ดีดีใจครับที่พี่สาวทำสร้างความสนุกสนานให้ทุกคนในทุกรอบอะครับผม
ครับ ครับผมนะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวแล้วนะครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากพูดสักนิดหนึ่งไหมฮะ
ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะ ที่ทำให้ต้าเป็นต้าในวันนี้นะคะ ทุกๆอย่างที่พ่อกับแม่สอนมาเลี้ยงเรามานะคะทำให้เราแบบมีวันนี้ได้นะคะ ทั้งเรื่องการร้องเพลง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นต้านะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องชายสองคนนะคะ
โอเค อันนี้อันนี้
เป็นกำลังใจที่ดีให้พี่สาว
เอ้ ต้องบอกว่าผ่านไปเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับสำหรับการเกาะติดนะครับบรรยากาศนะของเวที The Voice เสียงจริงตัวจริงครับในรอบการแสดงสดในสัปดาห์ที่สี่นี้นะครับขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะฮะ Center Point Studio Thailand ฮะ
และกลับมาพบกับเราสองคนใน V Reporter Presented by The Base Condominium ได้ใหม่ตามวันและเวลาที่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าอยากจะชมย้อนหลังเนี่ยก็ง่ายๆครับ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท thevoice thailand ดอท คอม นั่นเอง วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ